กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะ Set Index วันนี้มาปิดที่ 1,547.83 จุดขึ้นมาเพียงแค่ 2 จุดนะคะ กรอบการแกว่งตัวค่อนข้างจะ sideway ค่ะ มูลค่าการซื้อขายเพียงแค่ 30,000 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ส่วน Top 5 ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นขนาด Big Cap ทั้งนั้นเลยนะคะ มี Jasmine ที่ย่อตัวลงไปที่เหลือกลุ่มของธนาคารพาณิชย์และพลังงาน ปรับตัวขึ้นมาอยู่ในแดนบวกนะคะแนวโน้มหุ้นไทยหลังสงกรานต์จะเป็นยังไงลงต่อไหมหรือว่าจะยังไงดีนะคะพูดคุยช่วงนี้ค่ะกับทางด้านของกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะเราจะไปพูดคุยกันกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะคุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมาดูดัชนีกันหน่อยนะคะวันนี้ปิดกรอบไซด์เวย์ค่ะหลังจากที่เราจะหยุดยาวกันไปหลังสงกรานต์มาคุณนิพนธ์ประเมินดัชนีหุ้นยังไงบ้างคะ
เราคงประเมินได้แค่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ตลาดบอกว่านะครับดูถึงตรงนี้คือตลาดยัง rebound ได้อยู่นะยังขึ้นต่อได้อยู่นะ
ค่ะ
ยังไม่มี indicator สัญญาณอะไรที่บอกว่าตลาดจะต้องลงไปแรงๆนะฮะ
ค่ะ
ยังบอกว่าที่ขึ้นมานะครับ จากนะครับ ที่ตลาดขึ้นมาจาก1484นะครับ
ค่ะ
ยังขึ้นอยู่
ยังขึ้นอยู่นะคะ
ยังขึ้นอยู่ครับ
ค่ะโดยสัปดาห์หน้าเราจะมีแนวต้านอยู่ที่บริเวณไหนคะ
ก็เราดูที่1555เหมือนเดิมนะครับ
1,555 จุดค่ะ
ใช่ ถ้าเลยไปก็ 1,560 ทีละ10จุดนะฮะ
ค่ะ
ประมาณทีละ10จุดนะครับเพราะตลาดหุ้นมันสลับตัวขึ้นนะครับ
ค่ะ
สลับตัวขึ้นสลับตัวลงนะฮะเพราะฉะนั้นจากเราวอลุ่มระดับ 30,000 ล้านหุ้นขึ้น SET Index ไม่ได้ไปไหน
ค่ะ
นะครับความเสี่ยงอยู่ที่การ turn หุ้นมากกว่านะครับ
การเปลี่ยนกลุ่ม
ว่าใช่การเปลี่ยนกลุ่มเล่นซึ่งเราอาจจะตามไม่ทันนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็คือถ้าถือไว้มันก็อาจจะลงนะครับลงก็ลงไม่เยอะลงมาตกใจขายมันกลับขึ้นไปใหม่นะฮะ
ค่ะ
ในสไตล์ตลาดหุ้นแบบนี้ก็ต้องซื้อหุ้นที่ลงแล้วก็ขายหุ้นที่ขึ้นนะครับสำหรับรายย่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับรายย่อยกลยุทธ์คือซื้อหุ้นที่ลงแล้วพอเด้งขึ้นมาก็ขายนะคะทำกำไร
ครับ นะครับ
trading ในระยะสั้นนะคะขออนุญาตมาดูกลุ่มธนาคารเป็นรายตัวให้สักนิดนึงนะคะเพราะว่ามาติด
ครับ
top 5 กันนะคะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในแดนสีเขียวค่ะรบกวนคุณนิพนธ์ดูให้กับนักลงทุนนิดนึงค่ะ
ได้ครับ ก็ กลุ่มราคา BBL ขึ้นมาแล้วมาเจอแนวต้านแล้วเป็นโดจินะฮะเพราะฉะนั้นการประกาศผลการดำเนินงานหลังสงกรานต์ก็ต้องประกาศอยู่แล้วนะครับ
BBL ตัวแรกค่ะ
ก็ประกาศเสร็จแล้วอาจจะลงนะฮะเพราะว่าสัญญาณขายมีเป็นโดจินะครับ BBL นะครับต่อไป KBank นะครับ
ค่ะมาต่อที่ KBank
KBank ก็ขึ้นมาเหมือนกันก็เป็นโดจิเหมือนกันนะครับก็เหมือนกันทั้งหมดเลยว่าภาพของมาดู SCB บดี SCB วันนี้ดูได้ไหม
มาต่อที่ SCB เลยเหรอคะค่ะ
SCB BBL กับ KBank เนี่ยก็คือว่าขึ้นมารับข่าวแล้วสัญญาณขายเริ่มเกิดแล้วในวันนี้นะฮะก็เป็นโดจินะครับ
ค่ะ
ส่วนSCB ก็คือวันนี้ XD แล้วก็ลงมานะครับเพราะนั้นดูไม่ได้ดู KTB นะอีกตัวหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็น KTB นะครับก็เป็นแท่งแดงลงมาเลยก็แสดงว่าหลังสงกรานต์หุ้นแบงก์จะลงนะฮะ
หลังสงกรานต์หุ้นแบงก์จะลงใช่ไหมคะ
ลงฮะใช่
ลงส่วนใหญ่ลงทั้งหมดเลยอย่างนั้นเหรอคะ
ลงก็จะมีการปรับฐานนะครับ
ค่ะยัง
คุณสัญญาณออกวันนี้เลยว่าลงนะฮะ
ค่ะอย่างนี้
ว่าตลาดว่าหุ้นแบงก์ที่ขึ้นมาวันนี้รับข่าวกำไรที่จะประกาศแล้วนะฮะ
ค่ะการลงของหุ้นแบงก์ช่วงหลังสงกรานต์จะเป็นจังหวะที่ดีของนักลงทุนเข้าไปทยอยสะสมได้ไหมคะ
ก็อยู่ในแนวโน้มไซด์เวย์อยู่นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้น
ค่ะ
นะครับก็อาจจะไม่ต้องรีบนะครับ
อาจจะไม่ต้องรีบนะคะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เพราะฉะนั้นแนวโน้มหุ้นในกลุ่มของธนาคารพาณิชย์ในช่วงหลังสงกรานต์น่าจะมีโอกาสย่อตัวลง
ย่อตัวแล้วไซด์เวย์ออกข้างนะครับ
และไม่ต้องรีบซื้อ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะมาดูที่หุ้นกลุ่มพลังงานกันต่อเลยนะคะเป็นรายตัวค่ะแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ดูเด่นสุด IRPC นะฮะ ยังอยู่ในแนวโน้มขึ้นอยู่นะครับ เป็นตัวที่เมื่อวานย่อลงไปทำ bottom แล้วก็วิ่งกลับท่านี้ก็จะขึ้นไป แนวต้านที่458น่าจะวิ่งผ่านนะครับ
ค่ะ ตัวไหนนะคะค่ะตัวถัดมา
ต่อไป IRPC นะครับต่อไปเราดูปตท.สผ.นะครับอันนี้ต้องดูราคาน้ำมันนะครับ
PTTEP ค่ะ
สผ.จะขึ้นลงตามราคาน้ำมันเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องไปตามดูราคาน้ำมันนะครับแต่สัญญาณตัวนี้บอกว่าสผ.ยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นย่อลงมาซื้อนะครับแถว112อะไรพวกนี้ซื้อได้หมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็น PTTGC นะครับ
ค่ะ
PTTGC เป็นการปรับฐานอยู่วอลุ่มลดนะครับก็เป็นท่าที่ปรับฐานแล้วขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ
เป็นขึ้นต่อนะครับแต่ต้านก็รอบนี้จะขึ้นไปก็จะผ่าน59ขึ้นไปนะฮะอาจจะไป
59 อาจจะไป62
62นะครับ ใช่ฮะเป็นขาขึ้น
มีแนวรับไหมคะ
แนวรับก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
56.50 บาทนะครับ56.50 บาทวันนี้เลยนะครับ
ค่ะ อันนี้คือตัวของ PTTGC
56.50 บาท นะครับ PTGC นะครับ
นะคะ ค่ะดูตัว
แล้ว ดูปตท.นะฮะ
PTT ตัวแม่ค่ะ
ปตท.ตัวแม่นะครับก็อยู่ในช่วงการปรับฐานแนวรับอยู่ที่332นะครับ
ค่ะ
วันนี้ไม่ต่ำกว่าก็เป็นไปได้ที่เปิดมาแล้วก็จะขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ
แต่ช่วงอยู่ในช่วงการปรับฐานเหมือนกันนะครับแนวต้านก็อยู่ที่344นะครับ
ค่ะ344มาดู
แสดงว่ากลุ่มน้ำมันเนี่ยน่าจะเป็นตัวหลีดตลาดหลังสงกรานต์นะครับ
ค่ะแสดงว่าตัวไหนที่มีแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งสามารถทยอยสะสมได้นะคะ
พวกนี้มีการเกิด Golden Cross ที่จะบอกว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นได้ทุกตัวเลยที่เราพูดมา
ค่ะ
นะครับคือการขึ้นไปอย่างปตท.รอบก่อนนะครับก็ ลงมาที่295แล้วขึ้นไปสูงสุดนะครับที่382นะครับ
ค่ะ
แล้วการ retracement ก็ทำเปอร์เซ็นต์พอดีนะครับการขึ้นต่อตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะขึ้นต่อไปทดสอบที่ไฮเดิมนะครับที่ 382ได้นะฮะ
ค่ะ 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 กลุ่มในภาคของสื่อสารล่ะคะมีมุมมองยังไงบ้างคะ
เป็นรายตัววันนั้นเราคุยกันแค่2ตัว
ค่ะ
Advance นะครับ
ค่ะ Advance
Advance ก็ sideway เพื่อที่จะขึ้นต่อนะครับ นะครับ sideway เพื่อที่จะขึ้นต่อ Advance แล้วอีกตัว InTouch ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะครับ InTouch ก็คือเหมือนกันนะครับ ก็เป็น sideway อยู่เหมือนกันนะครับดูจะต้องดูจุด stop loss นิดหนึ่งนะครับหลุด
เท่าไหร่คะ
77 เป็น stop loss นะฮะ
วันนี้ปิด 77.75 บาทนะคะ 77 คือจุด
ครับ
stop loss ของ ตัวของ InTouch นะคะ
stop loss ใช่ใช่
ค่ะ
มาดู True นิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
True ก็อยู่ในช่วงของการ ขึ้นอยู่ยังขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ
ยังสามารถขึ้นต่อได้อยู่นะครับ แต่ True ต้องขึ้นต่อแล้วนะครับ
ค่ะ
ผ่านแนวต้าน 13 บาท 30 ก็ขึ้นต่อแล้ว ถ้ายืนต่อไปจะไม่ดีนะฮะจะเป็น
ค่ะ
sideway down นะฮะ
ค่ะ ดูตัว Jasmine ให้หน่อยนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นหุ้นที่
แจ๊สนะครับแจ๊สหลุดนะฮะแจ๊สหลุดนะ
ยังคงย่อต่อเนื่องนะคะ
ใช่ย่อต่อเนื่องย่ออันนี้ก็ลงไปได้นะครับ ประมาณ 5 บาทนะครับ ย่อนี้นะฮะ
ค่ะ
มีแรงขายตอนหลุดนะฮะ
ค่ะ
แต่ก็คงจะลงซึมๆลงแล้วนะครับ
ค่ะ คุณนิพนธ์คะหุ้นในกลุ่มภาคอสังหาริมทรัพย์มองยังไงบ้างคะ
อสังหามีตัวไหนที่เด่นบ้างครับ
ศุภาลัย
แล้วดูศุภาลัยนะครับ
ค่ะ 22 บาท 10 สตางค์นะคะ ยังคงโฮได้ไหมคะ
ก็ การปรับฐานท่านนี้เป็นปรับฐานเพื่อขึ้นต่อนะครับ มีแนวต้านที่ 23 นะครับ
ค่ะ มีแนวต้านที่ 23 บาทนะคะ ปรับฐานเพื่อขึ้นต่อนะคะ
ใช่ครับ เพื่อขึ้นต่อฮะท่านี้ฮะ
ค่ะ กลุ่มเดินเรือล่ะคะ ช่วงนี้ขอรีวิวค่ะ
เหมือนเดิมฮะก็ยังอยู่ bottom เหมือนเดิมยังไม่มีอะไรนะครับลมยังไม่มานะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ ก็อยู่ที่ bottom นะครับ
ค่ะ
ทั้ง TTA นะครับ PSL นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ที่
ค่ะ
bottom เหมือนกัน อยู่แถวๆนี้ไม่ไปไหนหรอกดูครับ ก็จะกลายเป็นอยู่เพื่อที่เต็มที่จะเล่นขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ กลยุทธ์หลังสงกรานต์นักลงทุนควรจะต้องกำหนดกลยุทธ์ยังไงดีคะ ยังคง trading
ก็หุ้นตัวนี้เราไม่ซื้ออยู่แล้วเรามีอยู่ ถ้าเราไม่ได้ซื้อของมาจากข้างล่างเราก็ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ
ค่ะ
เราก็ดูที่ตัวไหนขึ้นมาเราก็แบ่งขายไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ตราบใดถ้าหุ้นขึ้นโดยไม่มีวอลุ่มแบบนี้นะครับ เป็นขึ้นเพื่อเป็นขึ้นแบบในแนวโน้มลงนะฮะ
เป็นขึ้นแนวโน้มลงนะคะ
ใช่เป็นการ
ค่ะ
rebound นะครับ
ค่ะ ขออนุญาตรีวิวดูภาพของไตรมาสที่2นะคะ ของคุณนิพนธ์นิดนึงนะคะ ตั้งแต่หลังสงกรานต์ไป คุณนิพนธ์มองตลาดหุ้นยังไงบ้างคะ
ผมมองเป็น sideway นะครับ ผมมองตลาดเนี่ยลงไม่เยอะ หลังสงกรานต์ไปผมให้ช่วงแรกถึงสิ้นเดือนก่อนนะครับ ผมว่าในช่วงสิ้นหลังสงกรานต์มาหุ้นจะขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็การขึ้นไปก็ขึ้นได้เท่าไหร่ไม่ทราบแต่มีสัญญาณขายแล้วครับแล้วพฤษภาเนี่ยก็น่าจะลงนะครับ
ค่ะ
การลงครั้งนี้แล้วก็จะขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อทุกอย่างผ่านไปแล้วเนี่ยในช่วงของไตรมาส 3ไตรมาส 3หรือไตรมาส 4ค่อยมาดูว่าหุ้นจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ
ค่ะ โดยในช่วงไตรมาสที่ 2 นี้นะคะ การขึ้นไปจะมีอัพไซด์จำกัดไหมคะ
1,600จำกัดที่ 1,600นะครับหรือ
ค่ะ
1,580 นะครับ downside ก็อยู่ที่ 1,500นะครับ
ค่ะ กลุ่มที่จะ lead ตลาดและสามารถที่จะเลือกลงทุนได้จะต้องเป็นกลุ่มไหนคะ
ก็น่าจะเป็นรายตัวของกลุ่มน้ำมันปิโตรเคมีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ คือตัวที่ยังไม่ประกาศผลการดำเนินงานเนี่ยนะครับ ก็จะ lead ขึ้นไปนะ
ค่ะ
ประกาศแล้วก็จะลงประกาศแล้วก็จะลงนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นตลาดก็จะเป็น SET จะเป็น sideway นะครับ
Sideway กลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์กลุ่มของถ่านหินยังสามารถที่จะเลือกลงทุนได้ไหมคะ
ใช่ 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 ได้ฮะกลุ่มถ่านหินก็ยังดีอยู่บ้านปูวันนี้มีเป็น XD แล้วท่านี้เป็นท่าขึ้นต่อนะครับ กลับขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ IVL ล่ะคะ
IVL นะครับ ตัว IVL นะครับ ตัว IVL ก็ขึ้นมา 26 แล้วนะครับ แล้วจากปรับฐานก็จะขึ้นต่อแล้ว แล้วการขึ้นต่อรอบนี้ถ้าผ่าน 27 ก็จะขึ้นต่อไปเลยนะฮะ
ค่ะเรามาดูกลุ่มอื่นๆต่อกันเลยแล้วกันนะคะดูตัวครอบครัวของ
นะครับ
CP นิดนึง CPO และ CPF ค่ะ
CPF ก่อนนะครับ
ค่ะ
CPF ก็เป็นสัญญาณขึ้นแล้วนะครับ เป็นขาขึ้นนะครับ เริ่มเปลี่ยนที่จะเป็นขาขึ้นนะครับ หรือเป็น
ค่ะ
rebound แรงๆนะครับ CPO นะครับ สัญญาณก็เป็นสัญขาขึ้นนะครับ ก็ใกล้แนวต้าน 44 บาทแล้วนะครับ
ค่ะ ก็ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะ
จะขึ้นอยู่นะฮะเป็นขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ มาดูรถไฟฟ้านิดนึงนะคะ BTS กับ BMCL ค่ะมาที่ BTS ก่อน 9 บาท 25 สตางค์
BTS ก็ pattern นี้เป็น pattern ลงนะฮะ
ค่ะ
จะลงต่อได้อีกนะครับ
ค่ะ
BMCL นะครับ
ค่ะ
BMCL pattern นี้เป็น pattern sideway นะครับ
ค่ะ
sideway ที่จะขึ้นก็ได้ลงก็ได้นะครับ
ค่ะ หุ้นกลุ่มสายการบินต่อกันเลยนะคะสำหรับ
AAV นะครับ เราดู AAV ตัวหลักแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
AAV ก็ยังวันนี้มีสัญญาณดีขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ใช่สัญญาณซื้อนะครับ
ค่ะ
ต้องมีสัญญาณเข้ามาแล้วผ่าน5บาท10ตังค์ไปก่อนนะครับถึงจะเป็นสัญญาณซื้อนะครับ
ค่ะ แสดงว่า
แต่แถวนี้downside risk ก็น้อยนะฮะอาจจะเป็นออกข้างมากกว่านะฮะ
ค่ะ
ยืนออกข้างไปสัก2สัปดาห์นะครับ ในระดับสูงกว่า5บาทนะครับ
ค่ะ แล้วตัวอื่นๆในกลุ่มสายการบินดูโดดเด่นไหมคะหรือว่านอกจากนี้แล้วไม่โดดเด่น
ไม่น่าจะเด่นอะไรนะครับถ้าเรามองว่าน้ำมันขึ้นมันก็จะขัดแย้งนะครับ
ค่ะ ค่ะกลุ่มอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวล่ะคะโรงแรมเอ่ยภาคอากาศยานเอ่ยในช่วงไตรมาสที่2มองยังไงคะ
ก็ผมว่าในหลังจากสงกรานต์แล้วนะครับพวกท่องเที่ยวเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของ low season นะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่โรงแรมก็จะปรับลดราคาลงมา 50% บ้างอะไรบ้างนะครับ โดยทั่วไปนะครับ
ค่ะ
หลังสงกรานต์เนี่ยนะครับ1สัปดาห์เนี่ยก็จะเป็นราคาจะเป็น low season
เพราะฉะนั้น
นะครับจาก100ก็จะเหลือ50บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือกำไรของกลุ่มโรงแรมก็จะ peak ก็คือไตรมาสเนี่ยนะฮะซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปมันน่าจะเป็นทางลงมากกว่าทางขึ้นนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าในมองลักษณะของ medium term long term เราสามารถสะสมได้ไหมคะ
เรารอดีกว่าเรารอให้มันผ่านไตรมาส3ปลายไตรมาส3แล้วค่อยไปซื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อรอ high season ใหม่ในไตรมาส4กับไตรมาส1นะฮะ
ค่ะสุดท้ายค่ะคุณนิพนธ์คะกำหนดกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันสำหรับช่วงหลังสงกรานต์ด้วยค่ะ
หลังสงกรานต์ก็หุ้นก็ยังเป็นคาดว่ายังขึ้นต่อได้อยู่
ค่ะ
นะครับแต่การขึ้นก็เป็นลักษณะของการ rebound นะฮะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เราก็มองว่าหลังจากที่แล้วก็ลงมาก็จะลงไม่เยอะเราจะเป็น sideway แบบน่าเบื่อแล้วก็เป็น selective เลือกตัวนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งต้องขยันทำการบ้านหน่อยนะครับ
ค่ะหุ้นเด่นมีแนะนำไหมคะ
แต่ ถ้าอยู่ในกลุ่มเด่นๆที่เราพูดถึงนะที่เราให้มาทั้ง ทั้งกลุ่มน้ำมันปิโตรเคมีและกลุ่มสื่อสารนะครับก็สามารถที่จะถือลงทุนต่อได้อยู่นะครับ
ค่ะแล้วตัวที่มีสัญญาณซื้อใหม่ๆมีไหมคะหรือว่าเราต้องไปดูหลังสงกรานต์
ไม่ควรไปหาหุ้นใหม่คุณอยู่ในหุ้นประจำแล้วเล่นใช้เทคนิคเทรดไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าออกไปอาจจะเจอดีนะครับ
ค่ะ
ต้องเล่นเฉพาะตัวที่เราคุ้นเคยนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
แล้วตามเทคนิคเข้าไปนะครับ
ค่ะยังคงมีมุมมอง sideway up อยู่นะคะโดยมีแนวต้านใหญ่ๆไตรมาส
ใช่ครับ
2 อยู่ที่ 1,600 ด้านล่างกรอบใหญ่อยู่ที่ 1,500 จุดนะคะ
1,500 ครับผมครับ
ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณนิพนธ์
ครับสวัสดีครับ
สุวรรณประสิทธิ์กรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะหุ้นหลายตัวยังคงที่จะโฮต่อได้ค่ะภาพดัชนีหุ้นไทยในช่วงหลังสงกรานต์ยังมีโอกาสที่จะแรลลี่ขึ้นต่อไปได้อีกนะคะโดยจะมีแนวต้านที่ระดับ 1,560 จุดภาพใหญ่หน่อยในไตรมาสที่2นะคะน่าจะขึ้นไปในช่วงหลังเมษายนนี้นะคะจนจะไปทดสอบค่ะแนวต้านใหญ่เราอยู่ที่ 1,600 จุดก่อนที่จะมีโอกาสปรับตัวลดลงมาในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะโดยเราจะมีแนวรับใหญ่ๆอยู่ที่ระดับ 1,500 ช่วงนี้สามารถที่จะ trading หุ้นได้นะคะแล้วก็หุ้นที่จะเป็นจังหวะในการถือลงทุนได้เป็นกลุ่มของปิโตรเคมีนะคะและหลากหลายตัวที่แนะนำกันไปเมื่อสักครู่แต่ต้องตามต่อกันนะคะว่าแนวโน้มของหุ้นแต่ละตัวนั้นมีสัญญาณขายเมื่อไหร่ก็ตามที่มีสัญญาณขายก็จะต้องมีการ stop ออกมานั่นเองค่ะนี่เป็นมุมมองล่าสุดนะคะจากทางด้านของกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะอีก1ชั่วโมงข้างหน้าชมคลิปวิดีโอย้อนหลังกันที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT ค่ะและในช่วงค่ำคืนวันเสาร์อย่าลืมติดตามรายการ Stop Loss Weekend นะคะกลับมาพบกันใหม่ได้กับแนวโน้มของหุ้นไทยในช่วงไตรมาสที่ 2 ในค่ำคืนในวันพรุ่งนี้นะคะคืนนี้วันนี้ THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ